อ่ะสรุปวิธีคิดข้อนี้ก็คือว่าน้องๆต้องรู้ว่าความเข้มเสียงกับระดับความเข้มเสียงเนี่ยมันคือคนละตัวกัน แล้วก็ความเข้มเสียงเนี่ยมันจะทำให้เกิดระดับความเข้มเสียงโดยเป็นสูตรนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาระดับความเข้มเสียงที่เรารู้เนี่ยมาแทนในสูตรเราก็จะหาความเข้มเสียงได้ เมื่อได้ความเข้มเสียงของทั้งในรถและก็นอกรถแล้วเนี่ยสองตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ของความเข้มเสียงภายในรถยนต์กับนอกรถยนต์เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือคำตอบก็คือข้อสี่ ข้อสิบนะคะ แสง ความยาวคลื่น ห้าร้อย นาโนเมตร ตกกระทบ grating อันหนึ่งในความในแนวตั้งฉาก พบว่าเส้นสเปกตรัมลำดับแรกเบนจากแนวกลางไป สามสิบ องศา ถามว่าสเปกตรัมลำดับแรกที่เบนไปจากแนวกลาง สี่สิบห้า องศาเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่าใด อ่า ตกกระทบ grating อันหนึ่งนะแสงเนี่ยตกกระทบ grating อันหนึ่งในแนวตั้งฉาก พบว่าเส้นสเปกตรัมลำดับแรกเบนจากแนวกลางอ่ะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ อันนี้คือ grating อะนะอันนี้จริงๆคือ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เออสไลด์สไลด์เวลาเราถ่ายไอ ถ่ายรูปแบบสมัยก่อนนะเป็นฟิล์มสไลด์อะนะก็มาส่อง grating เอา มันจะเป็นรูเล็กมากนะแต่อันนี้พี่จำลองว่ามันเป็นอันที่มี ตรงนี้เป็น D แล้วกัน นะ เพราะจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ คือเราจะไม่ดู คือเราจะสมมุติมันเหมือนมันเหมือนกับว่าเป็นรูเวลาเคลื่อนที่ผ่านกันเข้ามาแล้วแทรกสอดกันนะนะ ก็คือสมมติมันเป็น D อ่ะ แล้วก็แสงเนี่ยตกกระทบในแนวตั้งฉากอย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วมันต้องทะลุผ่าน grating อ่ะ ตรงนี้ก็คือฉากที่เราจะเห็น นี่คือฉากที่เราจะเห็น อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ย อันแรกเนี่ยมันเบนไป สามสิบ องศาถูกปะ เป็นสเปกตรัมลำดับแรก n ต้องเท่ากับหนึ่ง อ่ะ แล้วก็คิดสูตรเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ เหมือนเวลาคลื่นน้ำคลื่นอะไรแทรกสอดกัน ก็คือ d sin theta เท่ากับ n lambda n ก็เท่ากับหนึ่ง แสงความยาวคลื่นเท่าไหร่ ห้าร้อย นาโนเมตร ก็เป็น ห้าร้อย นะ เราแทนนาโนเมตรไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวความยาวคลื่นอีกอันหนึ่งที่เขาให้หาเนี่ยก็เป็นนาโนเมตรเหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วย D เราไม่รู้เราก็เก็บเอาไว้แหละ เราต้องหา D แหละ เพราะว่าเราจะเอา D ของอันแรกที่เรารู้ sin theta รู้ lambda เนี่ย ไปแทนใน ของอันหลัง ที่เราไม่รู้ทั้ง d และเราไม่ต้องการที่จะหา lambda เพราะว่า d เนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้ว อุปกรณ์ grating ที่วัดการทดลองนี่มันคืออันเดียวกัน แต่ไซน์เซตานี่เขาก็บอกมาว่ามันไม่เท่ากันถูกปะว่าเป็น สี่สิบห้า อันที่สองเนี่ย n ก็เป็น n เท่ากับหนึ่งเพราะว่าเป็นสเปกตรัมลำดับแรกอ่ะ d ไซน์เซตาไซน์สามสิบ ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง d ก็เท่ากับพันหนึ่ง ทีนี้เราก็เอามาแทนนะ ก็เป็น d ไซน์เซตาก็เป็น d ไซน์สี่สิบห้าไปเลย เท่ากับ n lambda n ก็คือหนึ่งก็คือ lambda ง่ายๆ d ก็คือ หนึ่งพัน ไซน์สี่สิบห้าก็คือ root สองส่วนสองอ่ะเท่ากับหนึ่ง lambda root สองเนี่ยแทนไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ แล้วกันอ่ะนี่คือ หนึ่งพัน นะ แล้วก็หารสอง หนึ่งจุดสี่เนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งพัน ก็ประมาณ เจ็ดร้อยนะ lambda ก็ประมาณ เจ็ดร้อย นาโนเมตรคำตอบก็คือข้อสามเนี่ยเพราะมันมี เจ็ดร้อยเจ็ด นาโนเมตรใกล้เคียงสุดแล้วนะ อ่ะ สรุปวิธีคิดข้อนี้ก็คือว่าแสงเนี่ยตกกระทบ grating อันหนึ่งเนี่ยในแนวตั้งฉากก็จะแยกออกมาเป็นสเปกตรัมนะเราก็จะพบว่าเนี่ยสเปกตรัมลำดับแรกเนี่ยก็คือ n เท่ากับหนึ่งเนี่ยแยกออกไปเป็นมุมสามสิบ เวลาเราคิดเนี่ยแสงที่ลงไปใน grating เนี่ยแล้วก็ลงไปในฉากเนี่ยก็จะคิดเหมือนคลื่นน้ำแล้วก็เป็น d sin theta เท่ากับ n lambda เราก็เลยกำหนดว่ารูปของ grating เนี่ยเป็น d ไปเลย อ่ะพออันแรกนี่มันเบนไปสามสิบ n เท่ากับหนึ่งถูกปะ แต่เราต้องการที่จะหาอันที่สองอันแรกนี่เรารู้ lambda ด้วย d sin theta เท่ากับ n lambda เรารู้ lambda เรารู้ n เรารู้ sin theta เราก็เลยหา d ซะเพื่อจะเอา d เนี่ยมาแทนในอันที่สองซึ่งเราเนี่ยขาดตัวแปรอยู่ทั้ง d ทั้ง lambda แต่ lambda นี่เราจะหานั่นเอง พอเราได้ d เท่ากับ หนึ่งพัน เราก็เลยเอา d เนี่ยมาแทนในอันที่สองก็คือพัน sin theta ก็คือ root สองส่วนสองเท่ากับ n lambda เราก็จะได้ lambda ออกมาประมาณเจ็ดร้อยซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดนั่นแหละพี่แทน root สองใน sin สี่สิบห้าเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสี่ ซึ่งมัน แทนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะแต่พี่เช็คจาก choice มันก็ดูแบบ แทนอันนี้มันก็โอเคก็คือตอบข้อสามนะฮะ physics A-NET ข้อที่สิบเอ็ด โจทย์ก็ เมื่อนำวัตถุไปวางไว้หน้าเลนส์เป็นระยะ ยี่สิบเซนติเมตรพบว่าเกิดภาพเสมือนซึ่งมีขนาดลดลงเหลือ หนึ่งส่วนห้า เท่าของขนาดวัตถุ ถามว่าภาพกับวัตถุเนี่ยอยู่ห่างกันเท่าใด ภาพเสมือน ซึ่งมีขนาดลดลงเหลือ หนึ่งส่วนห้า เท่าของขนาดวัตถุ อ่ะ นี่เป็นเลน เลนจะเป็นเลนวอล์กหรือเลนนูนเลนอะไรก็ได้ พี่ ขอเก็บไว้ก่อนนะ เป็นอย่างนี้ซะ จริงๆเนี่ยมันเกิดภาพเสมือนเนี่ยต้องเป็นเลนเว้าแหละ เพราะว่า เลนนวลเนี่ยเลนนูนเนี่ยภาพเสมือนที่จะเกิดต้องเป็นภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุเสมอ ก็คือ วางลงไปใน เอ่อสมมุติที่เป็นเลนนูนนะนะ แล้วก็นี่เป็นจุดโฟกัส เราต้องวางในระยะตรงที่ น้อยกว่าจุดโฟกัส ก็จะเกิดภาพเสมือนกับเลนนูนซึ่งเป็นขนาดใหญ่กว่าวัตถุเสมอนะ เป็นภาพเสมือน แต่เลนเว้าเนี่ยเกิดภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอ ซึ่งภาพเสมือนนี้มีขนาดลดลงเหลือหนึ่งส่วนห้าเท่าของขนาดวัตถุ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าภาพเสมือนเนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กลงกว่าวัตถุ ก็ต้องเป็นเลนเว้าสิก็ก็วางวัตถุไว้หน้าเลนนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุนะเป็นวัตถุนะ เป็นระยะ ยี่สิบเซนติเมตร ยี่สิบเซนติเมตร อ่ะ ตอนแรกเนี่ยวัตถุเนี่ยมีขนาดเท่านี้ แต่พอวัตถุเนี่ยมันเกิดภาพเนี่ย ภาพเสมือนต้องเกิดหน้าเลนอยู่แล้วนะ เกิดภาพเนี่ยมันเป็นขนาดเศษหนึ่งส่วนห้าเท่าของเดิม เศษหนึ่งส่วนห้าเท่า อ่าทำยังไง เรารู้หรือเปล่าว่า m เนี่ย จะเท่ากับ s dash ส่วน s หรือเท่ากับ h dash ส่วน h โดยที่ m เนี่ยคือกำลังขยาย ของเลน s dash เนี่ยก็คือระยะภาพ s คือระยะวัตถุ h dash คือความสูงภาพ h คือความสูงวัตถุ อ่า โดยที่ h dash เนี่ยความสูงภาพก็คือเศษหนึ่งส่วนห้าเท่าของความสูงวัตถุถูกป่ะ วัตถุก็สูง h ชึบชึบก็จะได้ m เป็นหนึ่งส่วนห้า คือกำลังขยายเนี่ยเป็นหนึ่งส่วนห้า ทีนี้เนี่ยเราก็เอาหนึ่งส่วนห้าเนี่ยมาแทนใน s dash ส่วน s นะ เพราะว่าเรารู้ว่า s dash เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องหานั่นแหละ ส่วน s นี่ก็คือว่าวัตถุไปวางหน้าเลนเป็นระยะยี่สิบเซน ก็คือเอาวัตถุยี่สิบเซน นะ ก็จะได้ว่า s dash เนี่ยเท่ากับสี่ถูกป่ะ แล้วก็เอา s dash มาดูเนี่ยห่างสี่เซน เขาถามว่า วัดภาพกับวัตถุเนี่ยจะอยู่ห่างกันเท่าใด เราก็ต้องเอายี่สิบ กับสี่เนี่ยมาดูว่ามันหารเท่าไหร่อันนี้ตรงนี้วัดจากตรงนี้เป็นยี่สิบอันนี้วัดจากตรงนี้ตรงนี้เป็นสี่ เราหาตรงนี้ ตรงนี้ ก็ต้องเป็นยี่สิบลบสี่ก็ตอบสิบหกก็คือข้อหนึ่ง อ่าสรุปวิธีคิดข้อนี้นะก็บอกว่าเนี่ยเมื่อนำวัตถุไปวางหน้าเลนเนี่ยเป็นระยะยี่สิบเซนพบว่าเกิดภาพเสมือนซึ่งมีขนาดลดลงเมื่อมีขนาดลดลงเนี่ยเราต้องรู้ว่าเป็นเลนเว้าและภาพเสมือนนี้เกิดหน้าเลนอ่าเราต้องเอาไว้ตรงนี้ นะจริงๆถ้าเราเนี่ยเอาภาพเสมือนไปวางไว้หลังเลนเนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็จะผิด เพราะว่าเขาถามว่าวัตถุเนี่ยสองอันเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ใช่ป่ะอันนี้จะเป็นระยะสี่เซนติเมตรตรงนี้ เราจะตอบเป็นยี่สิบสี่แทนซึ่งมีช้อยหลอกเป็นข้อสองด้วย นะ อ่ะ อันนี้วัตถุเอามาวางไว้หน้าเลนก็เป็นยี่สิบลบสี่นะ